สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากินเมนูซูชินะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยบะหมี่เนี่ยนะ มันจะเป็นบะหมี่คูณ
สาม
อ่ะ
ค่ะ
เออนี่สามนะครับเออโชว์เลยอื้อหือ
กลัว
มาตอนนี้บะหมี่เผ็ดเกาหลีคูณสามของเราก็ได้อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วไปดูกันเลย ไม่เผ็ดไม่เผ็ด เราจะได้กิน กินนี้ด้วยกินนี้ด้วย แก้เผ็ด เห็นไหม
ต้องปวดท้องแน่ๆ
หมดไวมาก ใช่
ตาไหลแล้ว สู้ไม่ไหวจริง
คนละอันเจ็ด พอเถอะ พอเถอะ เผ็ดมาก